นี่แหละตัวดีเลยเพราะมีสารประหลอดถูกไหม
อืม
สไตล์บอกขอพิจารณาก่อน
คนบางระยะแล้วมัน
รอยไม่เห็นไหมไหนรอย มันคันจากอะไร
โอ้ยต่อมน้ำเหลืองอักเสบ
ไปหาหมอหมอเขาว่า
เกิดจาก
เลือดมันไม่ดี
หมอเขาว่าไง
เลือดไม่ดี น้ำเหลืองไม่ดีต่อมน้ำเหลืองอักเสบ
ไปเดินนอนตรงนั้นหรือเปล่าไป
ก็ ไปเรื่อยๆละถางสวนไปตามเลนกัน
ไม่ตรงนั้นอ่ะ ตรงที่มี หล่อหลายรอบนะคุณ
เขาก็ทำ
มันมีฝุ่นฟุ้งไหม
มันก็แตกตุ้ม
ละอองอะไรพวก
เขาโยนไอ้ลำโพงไอ้นะ
มีใช่ไหม
มันน่ะ
มันมีฝุ่นฟุ้งออกมาจากการ
ผมนายบุญส่ง
เขาลงแล้ว
ตอนที่เขาลงกันนะ
มันจะวัน
บุญส่งน้ำคุณอะไร
ทูคำมี
ทู คำมีอายุเท่าไหร่
เอามาได้ก็ถึงมาทุบ
แล้วที่เขานำมาทิ้งเขาทิ้งไว้กี่ปีแล้วครับ
สองเนี่ยปีสองแล้วนี่ เนี่ยปีสองแล้ว
เขาได้มาเยอะก็จ้างคนไปทุบ
แล้วเขาซื้อมาจากไหนพี่รู้ไหม
ไม่รู้ว่า เขาไปเอามาจากไหนทีละลำรถลำรถน่ะ
ลุงแล้วเวลาเอามาทิ้งนี่เขาเอามายังไงใส่รถอะไรมาทิ้ง
พิกอัพเนี่ย
ปิกอัพ
แต่เขาต่อโครงเหล็กขึ้นสูง
อ๋อแบบเป็นรถคอกกันนะ
ครับ รถตอนเดียวอ่ะ
บางทีได้เยอะก็สองเที่ยวประมาณสอง
ไปดูอ่ะ แล้วผู้ใหญ่ไม่ได้เป็นบอก
โอ้ยผมก็จะเป็นอ่ะ
แข็งแรงเนาะ
มันน้ำคลองน้ำคลองโดนเนาะ
และขยะเนี่ยลุงของใครอะไรเคยเห็นไหมเนี่ยขยะข้างหลัง
นี่นะเจ้าของเขาเลยที่บ้านมีรั้วเขียวๆอ่ะ
รั้วเขียว
ๆเนี่ยฝั่งนี้
ที่มีจอ
ที่เขาทำ
เยอะ
เออ
รู้สึกยังไงอ่ะที่เขาเอามาทิ้งเนี่ยครับ
ก็ผมก็ไม่เห็นผมเป็นอะไรนี่
เราไม่เป็นไร
เวลาเขาเอามาทิ้งเนี่ยเขาใส่รถอะไรมาครับ
ใส่รถ
ปิกอัพเขานี่แหละ
ปิกอัพ
อ๋อกระบะธรรมดาเนี่ยนะ
กระบะเนี่ยจะเขาต่อโค้งขึ้นสูง
วันกี่เที่ยวเยอะไหมหรือ